มื้อนี้มาหาเก็บผักขี้เหล็กก่อน มีผู้เก็บไปเด้ กำลังแตกยอด เก็บอยู่หน้าศูนย์ นี่นี่กำลังแตกยอดงามๆอยู่ เอาเนาะไอ้เนี่ย โอ้ย เขาเจ้าก็เก็บคือกันกับเฮาอยู่ตัวนี้ มื้อปีนั้นน่าข่อยมาลักเอา อยู่บ้านก็มีอยู่ เก็บไปเก็บไปเติมกัน ปาดหมกฮุงเขาจะมาโพดแท้พุ่น เป็นป่าอยู่หมกฮุง สิได้มาขอหมกฮุงศูนย์นี่แหละ ไปตำ แม่นข่อยก็มาเอาไปตำอยู่แหละ
หายคนหายวะ
เออ มันสูงมันยังทางพุ่น มันแดดพอละ เจ้าสิฮ้อนข่อยไปเก็บเอาอยู่ทางบ้านดอก คือจังอยู่หลังสวนน่ะก็มีอยู่ เก็บผักขี้เหล็กไปต้มแล้วก็จังสิไปใส่อัน อยู่โรงเรียนมันหันบ่หลายก็เลยมาเอาอยู่นี่ อยู่หลังบ้านนะจ๊ะ ได้ตะกร้าหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บหมากฟักไปต้ม จักหน่อย ลูกฟัก กำลังเป็นหน่วยเลย เอาขี้ฝุ่นใส่ เหี่ยวเลย ใส่หลายโพด กำลังเป็นหมากต้นเอ็นเตี้ยนเลย หมากบวบหมากฟัก หาดูสิ อืม เก็บ อุ้ยเก็บยากเลย ไปต้ม ลูกนี้ยังไม่ใหญ่ ยังไม่โต เอาหน่วยนี้ก่อนสิแก่ อึ๊บ อืมเก็บยากมาก หน่วยใหญ่แฮง หมักฟัก คำจังน้อยสิบหด เหี่ยวเลย นี่ ฟักหมักเฟียง กำลังเป็นหน่วย แตกชอบลูกเลย มาเบิ่ง ผักอีตู งามมาก หอม ใบแมงลัก พุ่น ก็แมน มาหาน้องบุญลอย ไล่บ่ได้ออกคอกติ จะเรียกกินอะไร ลิ้นยาวๆน่ะนะ อู้ไม่ขี้หนักตอมเพิ่น <laughs> มันแน่มันจะสั่งไว้บางผุดตามันเอ้ย ตาตาตา นอกง่ายขนาดเลย ปีจักเดือนน่ะนี่ ปีสามเดือนสี่เดือนเอ้ย ตาตา ตานั่นยังสิเป็นตาญาติหลายตานั่น หลาย ตามันฮึกๆใส่ มันฟังเจ้าหายได้น่ะ มันทั่วเถอะเว้ย บ้างแต่เกิดที่แรกปีนเผาโต๊ะของ <laughs> บักลาใหญ่แหละเว้ยบักลากระดือแน่แหละเนาะ <laughs> ปานนั้นเสียหน้าเสียหลังอยู่ตัวบักไงหนึ่งเป็นบ้าเองเลาะหลาย เอานอนนอน นอนบ่บักลาบัดนี้ ฮึ อุ้ยแม่งอันนี้ก็ตอมมันพะโลเฮ็ดบาปมันดอกเว้ย แม่งอันนี้ตอมมัน บ่นะเก็บมาแต่ผลจุพี่